โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ เกม Roblox map Blox fruits นะ วันนี้ก็จะมา1-1กับน้องคนดูนะครับ ก็คือเขามาเมนเนาะว่าขอ1-1แล้วเขาก็ทักเฟซส่วนตัวเนาะเราจะขึ้นให้ว่ารายละเอียดเป็นยังไง แต่นี่เขาเล่นผลบาร์กี้นะ ไม่ได้แบนได้ไหม ไม่เล่นได้ไหม ไม่เล่นได้ไหมบาร์กี้ เขากินผลแข็งโอเคโอเคโอเค โอเคโอเค เล่นแบบไม่เสียค่าหัวนะ มา ค่าหัวเราเยอะมันบัฟปะ ไม่รู้อ่ะรอดูแล้วกันอ้าว นึกว่าได้แล้ว เปิดฮาคิพร้อมบวกแล้วฮะ อ่ะ เพิ่งไปแบบบอมล่าค่าหัวมา ล่าค่าหัว100 คิว ทุกคนรอดูคลิปเลยนะบอกเลย เรียบร้อยหรือเปล่า เรียบร้อยครับ 1-0 ไป <laughs> ฮะ เรียบร้อย 1-0 นี่ <laughs> อะไรเนี่ย ไม่ได้ทำอะไร
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ
<laughs> ให้ตอบว่าไงดีอะ เอาใหม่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 น้องเขาเป็นมา1-1นะน้องเขาอยาก1-1เองนะผมไม่ได้ไปท้านะ น้องเขามาอยากลองนะ โอเคเดี๋ยวเราเล่นเป็นโมจิให้น้องเขาเนาะ เมื่อกี้เล่นกิสนิมันไวไป มา เดี๋ยวน้องโยกหน่อยโอเค เริ่ม ปึ้งยิงไปก่อนครับ คลิปนี้ก็จะน่ารักนิดนึง
君の虜にな。
โอเค เฮ้ยปิงเหรอ โอ้ย โอ้ย อะไรวะเนี่ย มานี่มา ไม่โดน เซิร์ฟปิงว่ะ โอ้ยเนาะ เซิร์ฟปิงอ่ะ ไม่เป็นไร เอาหน่อย ปิงก็เล่นได้อยู่ คงมาอย่างนั้นแหละเฮ้ยดูดิดูดิโอ้โหเซิร์ฟโคตรปิงเลย โอ้ยเนาะ เฮ้ยดูดิปิงเกิน โอ้ ไหนละ ขึ้นไปก่อนแล้วกัน มานี่ดุม จับไม่โดนโอเคเราโดนเอง สวยออกมาแบบงงๆมานี่มามานี่มา ตรงนี้ ไม่โดน ยังไง เอากิ้งลุนๆ กิ้งลุนๆไม่โดนอีก ไม่โดนอีกโอ้ เฮ้ยเน็ตมันปิง โอ้โห เฮ้ยเราโดนนี่หว่า ชิปละและ มาตรงนี้มา ขอคอมโบหน่อยนะ เมื่อกี้พี่ฟิวโทรมา อะไรเนี่ยฟิวสตูดิโอโทรมาอะไรเนี่ย เรียบร้อย เอาบอกพี่ฟิวก่อน โอ้หนึ่งหนึ่งกับคนดูอยู่ ไม่โอเคเลยโอเคเลย เซิร์ฟมัน ping อ่ะน้องไม่ ping เลยหรอ โอ้ เปิด โดนครับ ping ไม่ ping เลยเหรอโอ้ทำไมพี่ ping คนเดียววะเนี่ย ชึบเรียบร้อยมานี่มา โอ้ยดูดิ โคตร ping เลย ดู โอ้ยหนอ เฮ้ยมันปิงมากเลยอ่ะ หลบไปดิ อะไรอ่ะเออเฮ้ย <sighs> เริ่มท้อ มานี่มา เรียบร้อยครับ โดนไปหนึ่งคอมโบนิดนึง เซิร์ฟ ping อ่ะเดี๋ยวดู ping นะเดี๋ยวหาว่าผมร้อง ดู ping 300เออเปลี่ยนเซิร์ฟไหม อะไร easy โอเคเลยเราเปลี่ยนเซิร์ฟเราเชิญยังเลย พี่พร้อมแล้ว ไม่ไหวบอกไหว <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า เจอแน่ไม่ไหวหรอนี่ไงล่ะ อ๋อเกือบ อ๋อ เฮ้ยหาตัวเขาไม่เจออะน้องเขาเยอะมาก ตรงนี้ไง โดนหรือเปล่าไม่โดน บินขึ้นมาก่อน เดี๋ยวลงพื้นนะลง เฮ้ย ผมนึกว่าโดนนะผมเลยปล่อยมือเลยเมื่อกี้นี้ ปล่อยมือไปใจ เฮ้ย เปิดเคน เฮ้ย เอาว่ะ เอาว่ะเฮ้ย เฮ้ย <laughs> เฮ้ยเอาว่ะน้องเขาตบผมได้ว่ะ เฮ้ยเก่งว่ะ เก่งน้อย มานี่เลยดีกว่าว่ะไอ้หนูมานี่ เดี๋ยวพี่ต้องเอาจริงพี่ไม่ปานีหรอกกับเด็กอะ เด็กๆอะพี่ชอบ คอมโบพี่ก็มีจะกินไหมล่ะ โอ้ย
2,000 years later.
พี่ไม่ตายนะพี่บอกเลย อ้าวชิบหายแล้วเขียนแตกเปลี่ยนคำพูดทันไหม ทันหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเผาคูณนะอุ้ย อ๋อน้องเขาเล่นเผาคูณนะจำไว้นะโอเค save นิดนึงน้องเล่นเผาคูณ อันแน่พี่จูคันไม่ได้ กดน้ำแข็งอะพี่พูดได้ง่ายครับอ้าวขอถอนคำพูดครับ โอ้ย ไอ้หนูเอ้ย แปลงร่างเลยแล้วกันมานี่มา ไม่โดน ไม่โดนโดนดิรออะไรล่ะ คอมโบผลมังกรยิ่งไม่เป็นอยู่ น้องเขาก็วิ่งหนีเหลือเกิน ไปไหนครับ จะแตะ มาสวยมานี่มา มานี่มาเฮ้ย ผมไม่เปิดฮาคิโอ้ย ไม่เปิดฮาคิคอมโบตั้งนานชีวิตเจริญ ลืมเปิดฮาคิ โอ้ย ลืมเปิดฮาคิ โอ้บอกว่าขี่เอ้ยบอกเลยว่าเองจะร้องไห้ขอชีวิตกลับบ้าน อ๋อโดนแล้วโดนแช่ โดนแช่ครับ เรียบร้อย โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปหนึ่งๆกับคนดูนะครับค่อนข้างที่จะตบเกรียนเด็กเลยนะ <laughs> ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับคอมเมนต์ด้วยความสุภาพครับ Goodbye ครับผม